ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้วัน ยิ่งละวัน อังคารเนาะครับเนาะแต่มันลืมมือลืมเว้นกันแล้วล่ะเมื่อคืนนี้ลาวพัฒนาออกวันจันทร์เนาะครับเนาะครับมื้อนี้ก็วันอังคาร ครับเมื่อคืนนี้เลขลาวพัฒนาออกเนาะครับเนาะ426 446เลขล่างก็ออก64ครับเป็นจังไดเนาะ FC โศกมันบ่เนาะ ก็มี อาจารย์เขาก็มีอาจารย์หลุดก็มีเนาะครับเนาะ ของอาจารย์แต้มก็หลุด <laughs> สองงวดแล้ว FC เตรียมกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะครับเนาะก็ว่ามันกันกองกันดีอยู่ เข้าสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งก็หลุด เอาพอเตรียมผ้ามาเบิ่งอีกดูงวดนี้มันเป็นจังได เบิ่งสูตรเบิ่งนะมันดู โอ้สูตรได้แน่เข้าสูตรได้ได้หลุด สองงวดสามงวดซ้อนนะสูตรนี้ แต่ว่าสูตรนี้2 3 4ก็เข้า4เนาะครับ FC นี่ สูตรนี้8 9 0โอ้901ก็หลุด5 6 7ก็เข้า6เนาะครับเนาะสูตรนี้ สูตรนี้2 3 4 2 3 4ก็เข้า4อันนี้5 6 7ก็เข้า6เนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวก็เตรียมคำนวณไปแล้ว สังเกตเบิ่งอันนี้ก็5 6 7อันนี้ก็5 6 7อันนี้6 7 8 4 5 6 8 9 0 2 3 4พอเตรียมว่าจะเอาสูตรนี้ล่ะสูตรที่มันเข้า5 6 7มาจับกับสูตรนี้ผัดมาส้นกันอีกเห็นบ่ครับ4 5 6ส้นกันอยู่5กับ6คือจะเอาสูตรนี้มาจับกับสูตรนี้บ่ครับ FC เนาะ เห็นบ่ครับ2 3 4เนี่ยเอามาจับกับสูตรนี้เห็นบ่5 6 7ก็ถือว่าเขา4 6วันนี้พ่อแต้มสิเอาเนี่ยสูตรนี้ล่ะ5 6 7มาจับกับก็จะมี4 6 6 4ตัวเก่า2 3 4มันส้นกันแม่นเรียก FC จะเอาจังได ก็จะเอาสูตรนี้กับสูตรนี้ก็ ส้นกัน นี่5 6 7อันนี้4 5 6เอาพอเตรียมจะเอาสูตรนี้เนาะครับนั่นเนาะก็จะมี6 4ตัวเก่าอีกก็สร้างมัน ครับมันก็บ่แน่นอนเนาะครับ FC เนาะ4โอ5 6 7พอเตรียมจะมาจับกับ2 3 4นี่ครับ FC เนาะ ครับ เอา เอาสั่นเนาะ FC เนาะ5 6 7 2 3 4ครับ เอาสูตรนี้กับสูตรนี้ใส่กัน เข้า4 6งวดที่ผ่านมา ครับ วันพุธนะครับเนาะ วันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ 66ลาวพัฒนา บนล่าง ครับ แต้มก็จะเอา5มาครับเมื่อกี้นี่5 6 7ตัวนั้นมัน2 3 4ครับ งวดที่ผ่านมามันเข้าตรงๆนะครับเนาะงวดนี้มันสิเป็นจั่งใด จับคู่72 73 74หลัก6 62 3 64ตัวเก่า <laughs> เอา52 53 54ครับ เดี๋ยวคนเตรียมจะเบิ่งตัวเร่งวิ่งรูด วิ่งรูดสูตรนี่ก็เดินดีทุกสูตรเนี่ย เรียกก็ได้ อันนี้ก็เดินดี อันนี้ก็มีหลุดเนี่ยพอเตรียมจะสูตรนี้นะครับเนาะเอา6กับ7นี่เนาะ FC เนาะ นี่6กับ7 เตรียมจะวิ่ง6กับ7นี่นะครับ FC 6กับ7วิ่งรูด ครับ วิ่งรูด6กับ7 6กับ7มันก็สิมี72 73 74 62 3 6 4ออกแล้วก็ ว่าเนี่ยนะครับ FC เนาะมักกะเอาเด้อครับเด้อ ครับ ส่วนตัวพ่อแต้มบ่ได้เน้นให้ มักเฮาก็เอานำก็ได้เนาะครับ FC เนาะ ครับ คันคืองวดที่ผ่านมามันสถิติมันก็เข้าตรงๆเนาะครับเนาะงวดนี้มันสิเป็นจังใด เอาขอให้มันเข้าตรงๆอีกเด้อ FC ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยอะไร ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางครับ FC พ่อแต้มก็ว่ามันเบิ่งนำกันคักแล้วเนาะครับเนาะสูตรที่มันเข้าพ่อแต้มเอามาจับคู่กัน นะครับพ่อแต้มก็อยากให้ FC นี่สุกๆมันๆกัน นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม เบิ่งเป็นแนวทางนำกันเนาะครับ FC เนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะขอให้มีแต่สุขแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน โดยเฉพาะลาวพัฒนามื้ออื่นนี้เนาะครับเนาะวันที่8วันพุธที่8กุมภาพันธ์66ขอให้โชคๆมันๆกันทุกคน นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม